านหอยจูบ มา เบิ่งกันเลย ว่ามันสิได้บ่หรือบ่ได้ กำลังเนาะตอนนี้เนาะ บ่าวเตียงกำลังหาบอนเมียนกล้องก่อนเนาะ ว่าสิเมียนอยู่ไส จังบ่ให้มันตก จะเห็นเนาะ เห็นแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เด้อุปกรณ์ของเราก็คือแหเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะไปหว่านเอา ตัวหอยหอยจูบ แถวบ้านนอกเขามีหลายเนาะ หอยจูบเนาะ ลองเบิ่งเด้อ ว่าสิได้บ่หรือบ่ได้ ปกตินี่ มาหว่านนี่ก็ได้หลาย มามื้อนี้ ลองลองเบิ่งบรรยากาศยามแรงๆนี่นะ สิพาน้องไปหว่านลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่หรือบ่ได้ ได้มาแล้วพี่น้อง นี่เด้เนาะหอยจูบเนาะ เราจะเห็นเนาะ เห็นตัวหอยมันติดอยู่ในแหนี่เนาะ หอยมีแต่หอยจูบเนาะ นี่ บ่าวเตียงสี เก็บ ใส่ขู่เด้อมันนี่เด้อ นี่คือหอยจูบเนาะ มาเบิ่งกันว่าสิได้หลายบ่หรือว่าได้น้อยเนาะ ติดตามเบิ่ง มีแต่หอยจูบ พอดีแซ่บเนาะ หอยพอดีแซ่บ หลายมีหลายหอยนี่ คิดว่าต้องหลาย เลิกเวียกมาตอนค่ำ ช่วยโอกาสได้มาหวาน หวานแห เอาตัวหอย เอาเมื่อออม เขาเอิ้น บางคนเอิ้นแกงเนาะ ยิงตาม หมักจะได้กะ เห็นนั่นเนาะ บาทที่หนึ่งเด้อนี้เด้อ โอ้ บาทที่สองพี่น้อง นี่บาทที่สอง ที่ได้ลายหน่อยเนาะ นี่ มีแต่หอยจูบเบิดเลยเนาะ นี่ มีแต่มาหอยเนาะ บรรยากาศยามแรงๆเนาะ บ่มีแนวกินมื้อนี้ เลยมาหาหอยนี่แหละ เอามาแกงเนาะ คิดว่าคือสิได้หลายอยู่ เบิ่งขนาดเฮาแนมเบิ่งเฮาก็ยังเห็นหน่วยหอยเนาะ ว่ามันนายหรือมันน้อย หากระสองบาทเนาะ บาทก็สองบาทละ เอาจักประมาณ สี่ห้าบาท คือสิ พอกินแล้วแหละ เนาะ หอยจูบ เอาหลายอะไร กับบ่ได้ จงเมียนมันแพ้เด้ บาทที่สามเด้อบัดนี้เด้อ ขึ้นมาละ พี่น้อง บาทที่สามเนาะ นี่ บาทที่สามเด้อนี่เด้อ นี่คือหมะหอยเนาะ คือสิเห็นนะพี่น้องเนาะ นี่ ได้ลายอยู่ประมาณ บาทหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณ สี่ห้าสิบโตนี่แหละ ก็สมควรละทำนี้ก็ได้ เป็นหอยธรรมชาติบ่แม่นเฮาเลี้ยงเอาเลย มันจะขึ้นมาตามน้ำเนาะยามฝนมันจะขึ้นมา หน่วยก็ใหญ่อยู่ หน่วยหอยก็ได้ นี่เนาะ มันจะเป็นหอยจูบเนาะ หากระสามบาท นี่พี่น้อง อาจจะเห็นเนาะนี่เนาะ หอยจูบเนาะ ที่เอาหวานมา ลงไปหวานอีกเนาะ หักกว่าสามบาท หวานอีกประมาณ จักสี่ห้าบาทก็อาจจะพอแล้วล่ะ จงเมียนะมันแพ้ เอาหลายหลายบ่ได้ เอาไว้กินปีหน้าเนาะ วิถีชีวิตบ้านนอกนั่นนี่ได้พี่น้องเอ้ย หาปูหาปลาหากุ้ง หาซิวไปสั่นละ หวานเอาหอยเอาหยังไปสิ มาหวานหอยผัดใต้ป้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มีปลาคอยตัวหนึ่งเนาะเพิ่น แถมให้เนาะ นี่หอย หอยเขาก็ได้อยู่ แต่ถือปลาก็เอาปลาเลย ปลาก็เอาหอยก็เอา ได้สองโต้แล้วพี่น้องเลย นี่ มีปลาโคกับปลาดุกเนาะอันนี้ปลาดุกนี่ อันนี้มันปลาโค เนาะ เอาปลาก็เอา ได้ยังเอาเลย คือว่า เพื่อยังโชคดีอยู่เนาะ ที่ว่ายังได้ ได้ปลา ปลานำ ความคิดก็จะได้ห้อยแล้วแต่ว่าปลามันถือก็เลยเอา เอาปลานำ เก็บหอยมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อมาเก็บ มาเก็บหอยซอย บ่าวเตียงเด้อ พี่น้องเด้อ ว่ามันสิได้หลายทำใด มาลุ้นกันเนาะ หากระบาทที่สี่ได้ มันจะบ่มีคนถ่ายให้เนาะ มันจะบ่เห็นดี มันมีแต่ บ่เตียงมาคนเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ เมื่อวานเอาหอย มันจะบ่มีคนถ่ายให้ ฝากซ่องเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อซ่องมาบ่าวเตียงบ้านนอกเนาะ ฝาก ติดตามนี่เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ กำลังมาหว่าน หอย เอาอีกพี่น้อง เอาอีกสองบาทเนาะ เอามาอีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง นี่ บางทีพี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะ เบิ่ง บ่เตียงสิย้ายกล้องให้ไปเบิ่งเนาะ ว่าบ่เตียงหวานไปฮอดไสแล้ว เนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในน้องนี่แหละ ยังหวานอยู่ เอา วางกันนี่เนาะ ย่านไอ้น้องบ่เห็น อันที่บ่เห็นหน้า ตั้งกล้องยากเนาะ ยากยากบนตั้งกล้อง จักเสียจังได๋ จีให้มันถึกใจเนาะ ลองมันก่อนเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่ว่า ตั้งกล้องใหม่ก่อน ตั้งยากได้กล้องก็ได้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนา อาจจะเห็นเนาะ เอา นี่เด้อพี่น้องมาเบิ่งหอยบ่าวเตียงเนาะ ที่บ่าวเตียงวานเนาะ นี่ เด้ตัวหนึ่งเนาะ กำลังถึกแห นี่ มีปลาดุกตัวหนึ่งนี่ ถึกแหนี่ อยู่ในคู่นี่ก็มีเนาะ หอยกับปลาเนาะ เอา เอาเด้อเด้อพี่น้องเด้อ หวาน แหเอาหอยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ช่องว่าบ่าวเตียงบ้านนอกเนาะ เอาขอบคุณขอบใจหลายๆ